ต่อไปมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะ ทำการจี้ระบบไฟพลังงานแสงอาทิตย์มาปุ๊บมาเข้าหานี่ นี่มาดูการต่อไฟ อันนี้คือใช้ฟิวส์นะ ไฟลวดทองแดงต่อเข้ามา เอาแบบดีๆเลย มันจะใช้งานได้ไหม ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยากหน่อย ใช้ระดับมุมองศาเยอะหน่อย โอ้ย ต่อผิดไอ้เหี้ยเอ้ย ต่อฝั่งนี้เนี่ยวะ เฮ้ย ต่อฝั่งนี้ ไอเราแม่งก็ต่อผิด สมองจำไม่ค่อยได้นะ ลืมเลือนเลื่อนหมดแล้ว ใช้สมองเยอะเกินช่วงนี้ โอ้ยเชี่ยเอ้ย ช็อต ช็อต ไอ้ช็อต เฮ้ย แต่ก็มันจะตกใจทำไม มันช็อต มืออย่าโดนนะ เจ็บปะ
ฮะ
เจ็บปะ เจ็บ
นี่ โอ้
เดี๋ยวตัดเอา เอาฝั่งขวาบ้าง ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ไม่ต้องรีบนะ ได้ไม่ได้ให้มันรู้ไป ไอ้เหี้ยเอ้ย พลาสติกมอสนี่พอดีเลยเนี่ย ใช้งานพอดี คมมาก ว้าย ตัดได้แต่ปลายไฟอ่ะ มาดูไฟมันจะเข้าไหมทีนี้ แสงแดด ใจมันตรงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟโซลาร์เซลล์จากกระจกแล้วก็กระทะ มันจะสามารถใช้งานได้ไหม มาดูนะ ขั้นต้นเลย ปรับมุมองศาก่อน ต้องไล่หาระดับหน่อยนะ อันนี้เอาระดับนี้ก่อน ลองเสียบดู ไฟยังไม่เข้านะ พอก่อน ครับ ไล่ระดับไปเรื่อย มาดูติดหรือไม่ติด เปิดไปเลย ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ ไม้แดดมันไม่ค่อยแรงวันนี้ มาดูว่ามันจะติดไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นไรวะ ไอตอนลองทำไมติดดีแท้วะ อันนี้อะไรได้ เฮ้ยช็อตเร็ว มาดู มันจะได้ไหม ได้แล้วติดไหมติดไหม
ติดติด
มาดูถอดปลั๊กนะอ้าวปิดถอดปลั๊กถอดปลั๊ก เป็นไงได้ไหม
ได้
ได้ไหม
อืม
อ้าวเสียบเปิดไฟ
เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวนะถ้าเราออกแบบมัน เกะกะถังอีกลองแพนและแพนแต่ตัวนี้ปุ๊บมันไปตรงจี้ไปตรงที่
เออปั๊บจี้มาที่สายอ่ะจี้มาที่นี่เลย
สวิตช์อ่ะ ไม่ตรง ไม่จี้เหมือนเราจี้ปุ๊บจี้กดไปที่สาย
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
คือไม่ต้อง
เออ
ไปนี่มากเพราะว่ามันถังมันจะนั่น
เอาเมื่อกี้เห็นทางไหม
เห็น
นี่
โอเค
เราถ่ายก็
เอางี้ก่อนไม่น่าจะเห็นเราไม่ต้อง
ไม่เห็นหรอกเอาแต่ตรงนี้
เพราะเราไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เราก็แพนขึ้นไปข้างบน
เอาไหมนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาใหม่บ่
เออเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวคัดออก
มาดูเสียบดูนะว่ามันจะติดไหมมาดูนะนี่เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนนะ มาดูนะ เสียบปลั๊กปึ้ง แปะติดไหม ง่ายไหม ติดนะถือว่าติดนะพลังงานแสงอาทิตย์จากกระจกแล้วก็กระทะมันสามารถใช้งานได้จริงนะถอดมาดูถอดนะ เนี่ย เห็นไหม เอาเสียบ ติดไหม ต่อไปถ้าใครไม่เชื่อนะมาดูตรงนี้นะนี่มาดู ว่าเวลาจับออกเนี่ยตามก็ไปทางโน้นเดี๋ยวเขาหาว่าหน้าพักคออีกเอาดึงออกมวยปี ดับไหม ถ้าเกิดมีไฟพลังงานแสงอาทิตย์จากกระทะ มันจะค่อยไฟมันจะค่อยไหม้เรื่อย มันไม่ยากนะเอาออกก็ได้ เอาออกปุ๊บดับปั๊บพอใส่ปุ๊บก็ติดปั๊บเห็นไหม นี่ ก็คือเราเนี่ยไม่ต้องไปหาใช้ไฟจากคนไทยก็ได้นะให้เราไปหาพวกธงดงธงแดงมาผลิตไฟใช้เองเลยมันก็สามารถใช้งานได้จริง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเอามาดูอีกรอบนึงเอาออกนะ นี่เห็นไหม เอามันก็ดับ ก็แค่นี้เอง ถ้าใส่ไปคือต้องหาระดับมุมองศาดีนะ เนี่ย หามุมซ้ายดีมันก็จะค่อยๆหมุนนะ มา หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะ สวัสดีครับ มันไม่ยากเลยนะ แต่ก็ทำใช้เวลาทำมัน 12 ชั่วโมง นานไหมตะกอง เนาะ ทำตามดูแล้วกัน พี่น้องกัมพูชาเรา สวัสดี โอเค